Honda EV สายสปอร์ต มาแน่ปีนี้ แซงหน้า บิ๊กสกูตเตอร์ ย้อนกลับไปที่งาน EICMA 2024 ค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ต้นแบบที่ใช้พลังงานไฟฟ้าให้เราได้เห็นพร้อมกันถึง 2 คันนั่นคือ ev Fun Concept ที่มาในสไตล์ Big Bike Sport เปลือย และอีกรุ่นคือ ev Urban Concept ที่มาในสไตล์ Big Scooter ซึ่งทางค่ายได้ยืนยันอย่างเป็นทางการว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จะทำการเปิดตัวจริงอย่างแน่นอนในปี 2025 หรือก็คือปีนี้นั่นเอง แต่พอพูดมาแบบนี้หลายคนก็ต้องคิดว่ารถที่จะทำการเปิดตัวออกมาก่อนน่าจะเป็น ev Urban Concept ที่เป็นรถทรง Big Scooter ตามเทรนด์ของรถแนวนี้ที่กำลังมาแรง แต่ในแถลงการที่ทางค่ายปีกนกทำการเปิดเผยออกมาในวันเปิดตัว ไม่มีข้อมูลไหนที่บอกว่ารถไฟฟ้ารุ่นใหม่จะเป็น Big Scooter เลย เพราะรถคันดังกล่าวถูกระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นเพียงแค่การจินตนาการถึงการเดินทางในอนาคต แต่ข้อมูลในส่วนของ ev Fun Concept กลับมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่านี่จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตคันแรกของค่าย ซึ่งมีการระบุไว้ด้วยว่าจะทำการเปิดตัวภายในปี 2025 และถ้าเราไปดูที่รายละเอียดรอบคันก็จะพบว่าเจ้ารถสไตล์สปอร์ตมีความใกล้เคียงกับรถ production มากกว่า โดยเฉพาะในส่วนของจานเบรก ซึ่ง ev Fun Concept นั้นจะใช้จานเบรกและคาลิเปอร์แบบรถมอเตอร์ไซค์ตามปกติ แต่ใน ev Urban Concept นั้นจะใช้จานที่ยึดอยู่กับขอบของวงล้อ ซึ่งไม่ใช่ของที่ใช้ทั่วไป ในส่วนของแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่จะเป็นแบบที่ติดตั้งตายตัวอยู่กับโครงสร้างของตัวรถ แบบเดียวกับที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นกัน ไม่ใช่ของที่ผู้ใช้สามารถถอดเปลี่ยนได้แบบ Mobile Power Pack E ที่พวกเขาลงทุนคิดค้นกันขึ้นมาสำหรับรถเล็ก แต่ข้อดีของแบตเตอรี่ที่ออกแบบให้เข้ากับตัวรถคือ มันสามารถใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น เหมาะกับการติดตั้งในรถสมรรถนะสูง ในส่วนของพละกำลังสูงสุดที่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการระบุตัวเลขอะไรเอาไว้ แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่าพละกำลังสูงสุดของมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 แรงม้า หรือไม่ก็กระโดดข้ามไปที่ 47 แรงม้าไปเลย เนื่องจากเป็นพละกำลังสูงสุดที่ใบขับขี่ระดับ A1 และ A2 ของยุโรปทำการจำกัดไว้ แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่ใบขับขี่ไม่ได้จำกัดไว้คือในส่วนของแรงบิด ที่ทางค่ายสามารถใส่เข้ามาได้แบบจัดเต็มตามสูตรของรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า สุดท้ายคือเรื่องของกำหนดการการเปิดตัวที่เราคาดว่าจะมีขึ้นในงาน EICMA 2025 เนื่องจากรถต้นแบบทำการเผยโฉมในงานดังกล่าว เมื่อปี 2024 เราก็คงจะไม่แปลกใจถ้ารถคันขายจริงจะทำการเปิดตัวในงานเดียวกัน และตลาดของทวีปยุโรปก็คงจะเป็นตลาดที่ทางค่ายสามารถคาดหวังได้สำหรับรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าที่มีค่าตัวแรง แต่ทางด้านการเปิดตัวในประเทศไทยก็เป็นสิ่งที่ต้องรอดูกันต่อไป
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย